Welcome to Awaken Circle Channel.
สวัสดีค่ะ นี่คือ Awaken Circle วันนี้เราจะเดินทางต่อกันในการสำรวจประวัติศาสตร์ของคำว่า New Age ในตอนที่แล้วเราไปถึงจุดสูงสุดของกระแส New Age ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพุ่งเข้าสู่จุดระเบิด แต่แล้วเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาดูผลพวงที่เกิดขึ้น เมื่อคลื่นยักษ์ของ New Age เสาะซัดเข้าสู่ชีวิตประจำวันของคนธรรมดา และเปลี่ยนแปลงสังคมในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด การตื่นขึ้นมาในโลกใหม่ หลังจากเทศกาล Woodstock จบลง หลังจากเสียงเพลง Aquarius จางหายไป หลังจากควันธูปจากวงการฮิปปี้เริ่มจางลง แล้วจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือ การที่ผู้คนนับล้าน ที่เพิ่งได้สัมผัสกับแนวคิด New Age เหล่านี้ พวกเขากลับบ้าน กลับไปทำงาน กลับไปใช้ชีวิตปกติ พร้อมกับพกความคิดใหม่ๆ เหล่านี้ติดตัวไปด้วย เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่ปลิวไปตามลม ความคิดเหล่านี้เริ่มงอกงามในที่ที่ไม่คาดคิด ในร้านขายของชำ ในโรงพยาบาล ในสำนักงาน ในห้องเรียน และแม้แต่ในห้องครัวของบ้านเรือนธรรมดาทั่วไป และนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า การแพร่กระจายแบบเงียบๆของ New Age การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบไม่เอะอะ แต่ลึกซึ้งและถาวร การปฏิวัติในหิ้งหนังสือ ผลกระทบแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือการเปลี่ยนแปลงในร้านหนังสือทั่วอเมริกา ในปี 1969 ถ้าคุณเดินเข้าไปในร้านหนังสือ Borders หรือ Barnes and Noble คุณจะเจอหนังสือในหมวดหมู่พื้นฐาน เช่น นยาย ประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศาสนา การปรุงอาหาร และการเดินทาง แต่หลังจากปี 1970 เจ้าของร้านหนังสือเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์แปลกๆ ลูกค้าเริ่มเข้ามาถามหาหนังสือประหลาดๆ ขอโทษครับ มีหนังสือเรื่องจักระไหมครับ มีหนังสือสอนทำสมาธิไหมคะ มีหนังสือเรื่องการตีความความฝันไหมครับ มีหนังสือเรื่องการรักษาด้วยคริสตัลไหมคะ ในตอนแรก เจ้าของร้านก็งงๆ พนักงานขายก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร แต่เมื่อลูกค้าคนที่สอง คนที่สาม คนที่10คนที่100คน เริ่มถามเรื่องเดียวกัน ธุรกิจคือธุรกิจ พวกเขาจึงเริ่มสั่งหนังสือพวกนี้มาขาย บาบาร่า เจ้าของร้านหนังสือเล็กๆ ในเมืองเบอร์กลีย์เล่าให้ฟังว่า ในช่วงแรก เธอไม่รู้จะวางหนังสือเหล่านี้ไว้หมวดไหน หนังสือเรื่องการทำสมาธิ มันเป็นหมวดศาสนาหรือเปล่า หนังสือเรื่องการรักษาด้วยพลังงาน มันเป็นหมวดการแพทย์หรือเปล่า แล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาและพูดว่า มีหมวด New Age ไหมคะ และนั่นแหละค่ะ คือจุดกำเนิดของหมวดหมู่ New Age ในร้านหนังสือ ไม่มีใครวางแผน ไม่มีการประชุมใหญ่ของนักธุรกิจ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากความต้องการของผู้คน ภายในปี 1975 เกือบทุกร้านหนังสือใหญ่ในอเมริกา มีหมวดหมู่ New Age และคำนี้กลายเป็นมาตรฐานไปทั่วโลกในเวลาไม่นาน เมื่อเสียงระฆังทิเบตที่ใช้ในพิธีกรรมกลายเป็นสินค้า ไม่ใช่แค่หนังสือหรอกนะคะ อุตสาหกรรมเพลงก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 นักดนตรีกลุ่มหนึ่งเริ่มทดลองสร้างเพลงที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่ร็อก ไม่ใช่แจ๊ส ไม่ใช่คลาสสิคอล แต่เป็นเพลงที่ออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์เฉพาะ เพื่อการทำสมาธิ เพื่อการผ่อนคลาย เพื่อการรักษา สตีเวน ฮาวแพน นักดนตรีคนหนึ่ง เล่าให้ฟังว่าเขาเริ่มแต่งเพลงหลังจากที่ไปร่วมงานที่ Esalen Institute และได้ยินเสียงธรรมชาติ ผสมกับเสียงดนตรีในระหว่างการทำสมาธิกลุ่ม เขารู้สึกว่าเสียงมีพลังในการเปลี่ยนแปลงสติของเขา เขาเริ่มบันทึกเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง มีแต่เสียงธรรมชาติ เสียงลม เสียงน้ำไหล เสียงนกร้อง ผสมกับเสียงคีย์บอร์ดเบาๆ เสียงระฆังทิเบต เสียงแคนออร์แกนออกไป แต่ปัญหาคือร้านเพลงไม่รู้จะจัดหมวดหมู่อย่างไร มันไม่ใช่คลาสสิคอล ไม่ใช่เพลงป๊อป ไม่ใช่เพลงโฟล์ก แล้วมันคืออะไร จนกระทั่งร้านเพลง Tower Records ในแคลิฟอร์เนีย ตัดสินใจสร้างหมวดหมู่ใหม่ขึ้นมา เรียกว่า New Age Music และอย่างที่ไม่คาดคิด ยอดขายดีเกินใจ คิตาโร่ นักดนตรีญี่ปุ่นที่ผสมผสานเสียงดนตรีแบบเอเชียกับเทคโนโลยีตะวันตก เอนยา นักร้องไอริชที่ใช้เสียงของเธอสร้างบรรยากาศแฟนตาซี และแวนเจลิส ผู้ประพันธ์เพลงกรีกที่สร้างเสียงจากซินธิไซเซอร์ ที่ฟังแล้วเหมือนเสียงจากอวกาศ ศิลปินเหล่านี้กลายเป็นหน้าตาของ New Age Music และแผ่นเสียงของพวกเขาขายดีอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าจะไม่เคยได้รับการเล่นในวิทยุ FM หลัก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ดนตรี New Age ไม่ได้แค่ให้ความบันเทิง มันมีจุดประสงค์ มันถูกใช้ในสปา ในคลินิก ในคลาสโยคะ ในห้องรอพบแพทย์ มันกลายเป็น functional music ดนตรีที่มีหน้าที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะ ซึ่งมากกว่าการสร้างความบันเทิง เมื่อนักธุรกิจเริ่มเข้าถึงบทโอม อย่างที่ไม่คาดคิด ผลกระทบของ New Age เริ่มแทรกซึมเข้าไปในโลกแห่งธุรกิจด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปต่อ ให้อธิบายคำว่าโอมกันก่อนนะคะ โอมเป็นเสียงศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาฮินดูที่เชื่อกันว่า เป็นเสียงแรกของจักรวาล เวลาทำสมาธิหรือโยคะ เราจะออกเสียง อะ อุ มอ แบบยาวๆ เพื่อให้จิตใจสงบ แล้วลองจินตนาการดูสิว่า เสียงโอมที่ใช้มาหลายพันปีในวัด ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสถานที่สงบสำหรับทำสมาธิ จะมาปรากฏในห้องประชุมของ IBM หรือ Apple ได้อย่างไร บริษัทใหญ่ ๆ ในอเมริกา เริ่มสังเกตเห็นปัญหา พนักงานมีความเครียดมากขึ้น มีอัตราการลาออกสูงขึ้น มีปัญหาสุขภาพจิต การทำงานล่วงเวลามากเกินไป และในช่วงนั้นเอง แนวคิดเรื่องการจัดการความเครียด เริ่มได้รับความสนใจ IBM เป็นบริษัทแรก ๆ ที่เริ่มทดลองนำโปรแกรมการทำสมาธิเข้ามาในสำนักงาน ในปี 1975 พวกเขาจ้างดรเฮอร์เบิร์ต เบนสัน จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมาสอนเทคนิค Relaxation Response ให้กับผู้บริหารระดับสูง ผลลัพธ์ประหลาดใจ ผู้บริหารที่เข้าร่วมโปรแกรมมีความดันโลหิตลดลง นอนหลับดีขึ้น และสำคัญที่สุด คือทำงานได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้เร็วขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้น ข่าวลือแพร่ไปถึง Apple ที่สตีฟ จ็อบส์เพิ่งกลับมาจากการเดินทางในอินเดีย เขาเกิดความสนใจในทันที และนำแนวคิดการทำสมาธิเข้ามาในบริษัท มีห้องพิเศษสำหรับพนักงานที่ต้องการความเงียบ มีคลาสโยคะในเวลาพักเที่ยง มีครูสอนการหายใจในสำนักงาน แรก ๆ คนในแวดวงธุรกิจเรียกมันว่า เทรนด์แปลก ๆ ของบริษัทเทคโนโลยี หรือของเล่นของคนรวย แต่เมื่อ productivity เพิ่มขึ้น เมื่อพนักงานรู้สึกพึงพอใจสูงขึ้น เมื่อต้นทุนการหาคนใหม่ลดลง บริษัทอื่น ๆ ก็เริ่มทำตาม ปี 1985 มีบริษัทใน Fortune 500 มากกว่า 200 บริษัท จัดทำโปรแกรม wellness หรือ Stress Management แบบใดแบบหนึ่งขึ้นมา
การปฏิวัติเสื้อกราว
หนึ่งในผลกระทบที่ใหญ่ที่สุดของกระแส New Age คือการเปลี่ยนแปลงมุมมองเรื่องสุขภาพและการแพทย์ ก่อนหน้านี้การแพทย์ตะวันตกมองร่างกายแบบแยกส่วน หัวใจเป็นหัวใจ ตับเป็นตับ สมองเป็นสมอง ปอดเป็นปอด แต่ละส่วนทำงานแยกกัน เหมือนชิ้นส่วนในเครื่องจักร แต่แนวคิด New Age นำเสนอมุมมองแบบ Holistic หรือองค์รวม ที่ร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ เชื่อมโยงกัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตใจส่งผลต่อร่างกาย สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายส่งผลต่อจิตใจ ดรแลรี่ ดอสซี่ แพทย์อายุรกรรมที่เคยไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย เล่าให้ฟังว่าเขาเปลี่ยนใจเมื่อเห็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่มีโรคมะเร็งระยะสุดท้าย หลังจากที่เริ่มทำการทำสมาธิ และปรับเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับชีวิต อาการดีขึ้นอย่างที่ทางการแพทย์ไม่สามารถอธิบายได้ เขาเริ่มเปิดใจรับฟังเรื่องการรักษาทางเลือก การฝังเข็ม การนวดแผนไทย การใช้สมุนไพร และที่สำคัญคือ การฟังผู้ป่วยอย่างจริงจัง การให้เวลากับผู้ป่วยมากขึ้น การดูแลจิตใจควบคู่กับร่างกาย ในปี 1978 เขาเปิดคลินิกแรกในอเมริกาที่รวมยาแผนปัจจุบันกับยาของแพทย์ทางเลือกเข้าด้วยกัน เรียกว่า integrative medicine หรือการแพทย์แบบบูรณาการ แม้ว่าการแพทย์แผนปัจจุบันจะไม่ยอมรับทุกแนวคิดของ New Age แต่หลายแนวคิดกลับได้รับการยอมรับ เช่น ผลของความเครียดต่อสุขภาพ ความสำคัญของการออกกำลังกาย การนอนหลับอย่างเพียงพอ อิทธิพลของจิตใจต่อการหายป่วย และความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับผู้ป่วย การปฏิวัติในครัว แต่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดเกิดขึ้นในที่ที่เราไม่คาดคิด ครัวของคนธรรมดา แนวคิด New Age เรื่องการเชื่อมโยงกับธรรมชาติทำให้ผู้คนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับอาหารที่พวกเขากินสำหรับหลายคนเป็นครั้งแรกในชีวิตที่พวกเขาถามว่า อาหารที่เรากินมาจากไหน มันผ่านกระบวนการอะไรบ้าง มันมีสารเคมีมากไหม มันมีผลต่อจิตใจของเราไหม เราเชื่อมต่อกับสิ่งที่เรากินอย่างไร ในปี 1970 อลิส วอเตอร์ส เปิดร้านอาหารชื่อ Chez Panisse ที่เบอร์กลีย์ โดยใช้หลักการง่ายๆว่า ใช้วัตถุดิบท้องถิ่น ปลูกแบบธรรมชาติ เก็บเมื่อสุก ปรุงแบบเรียบง่าย ตอนแรกคนไม่เข้าใจ ทำไมต้องยุ่งยากขนาดนี้ แต่เมื่อลูกค้าได้ลิ้มรส พวกเขาเริ่มเข้าใจ รสชาติมันแตกต่าง มันมีพลังงานที่แตกต่าง มันทำให้รู้สึกดีกับตัวเองแตกต่างออกไป คำว่าออร์แกนิกเริ่มไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป คำว่า whole foods เริ่มมีความหมาย คำว่ามังสวิรัติเริ่มไม่ใช่เรื่องของชาวฮิปปี้เท่านั้นแล้ว Whole Foods Market ซึ่งวอลเตอร์ ร็อบและจอห์น แมคเกย์เปิดครั้งแรกในปี 1980 ที่เท็กซัส กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ พวกเขาไม่ได้ขายแค่อาหาร พวกเขาขายปรัชญา พวกเขาขายวิถีชีวิต ร้านค้าธรรมดาเริ่มมีชั้นสำหรับวางอาหารเพื่อสุขภาพ ร้านขายผลไม้เริ่มมีป้ายออร์แกนิก ซุปเปอร์มาร์เก็ตเริ่มมีแผนกสำหรับสินค้าจากธรรมชาติ natural products การเกิดขึ้นของจิตวิญญาณส่วนตัว อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด คือการที่ผู้คนเริ่มแยกแยะระหว่างจิตวิญญาณ กับศาสนา ก่อนยุค New Age คนส่วนใหญ่จะมีทางเลือกแค่สองทาง คือเชื่อศาสนา หรือไม่เชื่อศาสนา ถ้าคุณเชื่อในพระเจ้า คุณต้องไปโบสถ์ ถ้าคุณเชื่อในพระพุทธเจ้า คุณต้องไปวัด ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็เป็นผู้ที่ไม่มีศาสนา แต่ New Age เสนอทางเลือกที่ 3 จิตวิญญาณแบบเฉพาะบุคคล หรือ personal spirituality คนเริ่มบอกว่า ฉันเป็นคนที่มีจิตวิญญาณ แต่ไม่มีศาสนา พวกเขาอาจเชื่อในพลังงานจักรวาล แต่ไม่ไปโบสถ์ พวกเขาอาจทำสมาธิ แต่ไม่เป็นพุทธศาสนิก พวกเขาอาจเชื่อในการเกิดใหม่ แต่ไม่เป็นฮินดู พวกเขาอาจเชื่อในการรักษาด้วยพลังงาน แต่ไม่เชื่อในเรื่องอัศจรรย์ในพระคัมภีร์ ซาร่า อดีตแม่ชีคาทอลิก เล่าให้ฟังว่า เธอออกจากการเป็นแม่ชีในปี 1974 เพราะรู้สึกว่าโครงสร้างของศาสนาจำกัดความสัมพันธ์ส่วนตัวของเธอกับพระเจ้า แต่เธอไม่ได้หยุดเชื่อ เธอเริ่มเรียนรู้การทำสมาธิ เรียนรู้เรื่องจักระ เรียนรู้เรื่องการรักษาด้วยพลังงาน เธอบอกว่า ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น แต่มันเป็นพระเจ้าแบบที่ฉันเข้าใจ ไม่ใช่พระเจ้าแบบที่คนอื่นบอกให้ฉันเชื่อ การสำรวจของ Pew Research Center ในปี 2017 พบว่า 27%ของชาวอเมริกัน อธิบายตัวเองว่าเป็น spiritual but not religious และตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ เสียงต่อต้านที่ดังขึ้น แต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นอย่างราบรื่น กลุ่มศาสนาดั้งเดิมเริ่มเตือนภัยเรื่อง New Age กลุ่มคริสเตียนอนุรักษ์นิยมเรียกมันว่าการลองโลกหรือวิถีทางที่ผิด พวกเขาเตือนว่า New Age เป็นการนำเทพเจ้าปลอมมาบูชา เป็นการหลงผิดจากความจริงของพระเจ้า นักวิทยาศาสตร์วิจารณ์ว่าหลายแนวคิดของ New Age ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ การรักษาด้วยคริสตัลไม่มีการศึกษาที่น่าเชื่อถือ การอ่านดวงชะตาไม่มีฐานทางวิทยาศาสตร์ การอ้างว่าสมาธิรักษาโรคได้ทั้งหมด เป็นการพูดเกินจริง เจมส์แรนดี้นักมายากลและเป็นคนขี้สงสัย ออกมาเตือนว่าอุตสาหกรรม New Age เต็มไปด้วยคนหลอกลวง คนที่อ้างว่ามีพลังพิเศษ คนที่ขายของที่อ้างว่ามีพลังวิเศษ คนที่เก็บเงินแพงๆสำหรับการรักษาที่ไม่มีประสิทธิภาพ เขาเริ่มทำการทดสอบคนที่อ้างว่ามีพลังพิเศษ และพบว่าไม่มีใครผ่านการทดสอบแบบวิทยาศาสตร์ได้เลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะมีการวิจารณ์และการต่อต้าน กระแส New Age ก็ไม่ได้หยุดแผ่กระจาย มันกลับยิ่งแผ่ออกไปกว้างขึ้น เพราะมันตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของผู้คน
เมื่อมหาวิทยาลัยเปิดใจ หนึ่งในพื้นที่ที่การแพร่กระจายของ New Age เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือในมหาวิทยาลัย คณะจิตวิทยาเริ่มสนใจเรื่องการทำสมาธิ โดยได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาล ในการทำวิจัย เรื่อง Altered States of Consciousness หรือสภาวะจิตที่เปลี่ยนไป ดรริชาร์ด เดวิดสัน จากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน เริ่มวิจัยโดยใช้เครื่อง EEG และ MRI สแกนสมองของพระสงฆ์ทิเบต ที่ทำสมาธิ และพบว่าสมองของพวกเขา มีการเปลี่ยนแปลงที่วัดได้อย่างชัดเจน บางส่วนของสมองที่เกี่ยวข้องกับความสุข และความเมตตา วัดค่าเพิ่มขึ้นถึง 700 ถึง 800%นักมนุษยธรรม เริ่มศึกษาประเพณีจิตวิญญาณของชนเผ่าพื้นเมือง มาร์กาเร็ต มีด และคาร์ลอส คาสตาเนดานำเสนอมุมมองใหม่เกี่ยวกับการรับรู้ความจริง และสภาวะจิตที่เปลี่ยนไป คณะแพทยศาสตร์ เริ่มสอนเรื่อง complementary medicine วิชาแพทย์ทางเลือกที่ใช้เสริมแพทย์แผนปัจจุบัน ในปี 1988 มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเปิดหลักสูตรแรกเกี่ยวกับ Mind Body Medicine วิธีการรักษาแบบใช้กายและใจ คณะศิลปศาสตร์ เริ่มมีหลักสูตรเรื่องปรัชญาตะวันออก Eastern Philosophy ศาสนาเปรียบเทียบ Comparative Religion และการศึกษาจิตสำนึก consciousness studies นักศึกษาสามารถเรียนเรื่องศาสนาพุทธ ฮินดู เต๋า และนิกายซูฟี ในฐานะที่เป็นวิชาการ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์เป็นหนึ่งในสถาบันแรกที่เปิด Institute of Noetic Science ในปี 1973 โดยเอ็ดการ์ มิเชล นักบินอวกาศที่เคยไปดวงจันทร์ และได้รับการสนับสนุนจากลอเรนซ์ วอลกิเฟลเลอร์ สถาบันนี้มุ่งเน้นการใช้พลังของวิทยาศาสตร์ เพื่อเปิดเผยความเชื่อมโยงระหว่างปัญญาภายในของแต่ละบุคคล ความเชื่อมโยงที่เชื่อมโยงมนุษย์ทุกคนเข้าด้วยกัน และพลังของมันในการยกระดับชีวิตของเรา ไม่นานก็มีสถาบันอื่น ๆ ตามมา University of Arizona มี Center for Integrative Medicine Stanford มี Center for Compassion and Altruism ความชอบธรรมทางวิชาการเริ่มเกิดขึ้น การเกิดขึ้นของเศรษฐกิจใหม่ ผลพวงที่อาจจะสำคัญที่สุดของกระแส New Age คือการเกิดขึ้นของอุตสาหกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อน ลองเดินไปตามถนน Telegraph Avenue ในเบิร์กลีย์หรือ Haight Street ในซานฟรานซิสโก ในปี 1980 คุณจะเห็นร้านค้าที่แปลกตา
ร้านขายคริสตัลที่มีหินสีต่างๆ นับร้อยชนิด แต่ละก้อนมีป้ายบอกคุณสมบัติ เพื่อความรัก เพื่อการรักษา เพื่อการป้องกัน ร้านขายน้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นจากทั่วโลก ลาเวนเดอร์จากฝรั่งเศส แซนโดวูดจากอินเดีย แฟรงคินเซนส์จากเยเมน แต่ละชนิดมีคำอธิบายเรื่องผลต่อจิตใจและจิตวิญญาณ ร้านขายเทียนและธูปที่มีสีสันและกลิ่นหลากหลาย เทียนสำหรับแต่ละจักระ ธูปสำหรับแต่ละวันในสัปดาห์ ร้านขายหนังสือพิเศษ ที่มีหนังสือที่หาไม่ได้ในร้านทั่วไป หนังสือแปลจากภาษาสันสกฤต หนังสือของกูรูสจากอินเดีย หนังสือเกี่ยวกับเทคนิคการรักษาโบราณ สปา และ center นวดที่เสนอ service แปลกใหม่ การนวดด้วยหินร้อน การบำบัดด้วยแสงสี การรักษาด้วยเสียง การทำความสะอาดออร่า ศูนย์การทำสมาธิที่สอนเทคนิคต่างๆ จากทั่วโลก และหลักสูตรการพัฒนาตนเองที่สัญญาว่าจะเปลี่ยนชีวิตคุณใน 30 วัน แต่ที่น่าสนใจคือ ธุรกิจเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่ในย่านฮิปปี้เท่านั้น พวกมันเริ่มขยายไปสู่ห้างสรรพสินค้า ไปสู่ย่านธุรกิจ ไปสู่ชานเมือง พื้นที่ที่เคยเป็นโบสถ์เก่าหรือโรงงานร้าง กลายเป็น wellness center ศูนย์ดูแลสุขภาพ การประชุมที่เคยจัดในโรงแรม กลายเป็นเข้าไปจัดในป่า หรือบนภูเขา เพื่อเป็นฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ และที่น่าทึ่งมากคือ คนเริ่มเปลี่ยนอาชีพ มาร์กาเร็ตเคยเป็นทนายความในฟาร์มกฎหมายใหญ่ที่วอลสตรีท แต่หลังจากเข้าร่วมเวิร์กช็อปการพัฒนาตนเองของเวอร์เนอร์ เอฮาร์ด เธอตัดสินใจลาออก และไปเรียนการสอนโยคะ ดาวิดเคยเป็นนักธุรกิจขายประกันชีวิต แต่หลังจากการหย่าร้างและวิกฤตกลางคน เขากลายเป็นไลฟ์โค้ช ดรแอนดรูเวล เคยเป็นแพทย์อายุรกรรมทั่วไป แต่เขาเริ่มสนใจการแพทย์ทางเลือก และกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้าน integrative medicine เมื่อภาษากลายเป็นไวรัส สิ่งที่น่าสนใจมากคือคำศัพท์ที่เคยเป็นของกลุ่มคนพิเศษ เริ่มแพร่เข้าสู่ภาษาประจำวันของคนธรรมดาคำว่าพลังงาน ไม่ได้หมายแค่ไฟฟ้าหรือน้ำมันอีกต่อไป คนเริ่มพูดว่า เขาให้พลังงานดีนะ หรือที่นี่มีพลังงานแปลกๆ คำว่า vibration หรือความสั่นสะเทือน ไม่ได้หมายแค่แผ่นดินไหวอีกต่อไป คนเริ่มพูดว่า เราต้องหาคนที่มี vibration เดียวกัน หรือสถานที่นี้มี bad vibes คำว่าการเชื่อมโยง ไม่ได้หมายแค่อินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์อีกต่อไป คนเริ่มพูดว่า เรามี connection กัน หรือ ฉันรู้สึก connected กับธรรมชาติ คนเริ่มใช้คำว่า toxic กับคนที่ให้พลังงานเชิงลบ คนเริ่มพูดถึงออร่าของสถานที่ คนเริ่มพูดว่าต้องอยู่ในปัจจุบันขณะ หรือ be present คำว่าตื่นรู้ หรือ awakening กลายเป็นคำที่ใช้บ่อย คำว่าการเปลี่ยนแปลง หรือ transformation กลายเป็นเป้าหมายของหลายคน ภาษาของ New Age ไม่ได้แค่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสมัยใหม่ มันเปลี่ยนวิธีที่คนคิดเกี่ยวกับตัวเอง และโลกรอบตัวด้วย เมื่อเทคโนโลยีเจอจิตวิญญาณ สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ การที่แนวคิด New Age ที่เน้นความเรียบง่าย และการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ กลับไปพบกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และพวกมันไม่ได้ขัดแย้งกัน เครื่องเล่นเทปและซีดีทำให้ผู้คนสามารถฟังเพลงเพื่อการทำสมาธิที่บ้านได้ แทนที่จะต้องไปศูนย์การทำสมาธิ วิดีโอเทปทำให้สามารถเรียนโยคะที่บ้านได้ เจนฟอนด้าไม่ใช่คนแรกที่ทำวิดีโอออกกำลังกาย แต่เธอเป็นคนแรกที่ผสมแนวคิด Mind Body Connection เข้าไป เมื่ออินเทอร์เน็ตเริ่มแพร่หลายในช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง คนเริ่มสร้างเว็บไซต์เกี่ยวกับ New Age เริ่มมีฟอรัมพูดคุยเรื่องจิตวิญญาณ เริ่มมีการซื้อขายสินค้า New Age ออนไลน์ เริ่มมีchat room สำหรับคนที่สนใจการทำสมาธิ ที่น่าสนใจคือ แทนที่เทคโนโลยีจะทำลาย New Age มันกลับช่วยให้แพร่กระจายไปทั่วโลกได้เร็วขึ้น ผู้คนในเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีร้าน New Age สามารถเข้าถึงข้อมูลและสินค้าได้ผ่านอินเทอร์เน็ต
เมื่อโลกกลายเป็นหนึ่งเดียว แต่ที่น่าทึ่งมากคือ ผลกระทบของกระแส New Age ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอเมริกาหรือยุโรป ญี่ปุ่นเริ่มสนใจ power spots หรือสถานที่ที่มีพลังงานพิเศษ และการรักษาด้วยคริสตัล การทำสมาธิแบบเซนที่เคยเป็นของพระสงฆ์เท่านั้น กลายเป็นสิ่งที่คนธรรมดาหันมาสนใจ อินเดียเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวตะวันตกมาหาประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ Rishikesh และดารัมซาลา กลายเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้โยคะ และการทำสมาธิแบบดั้งเดิม จีนเริ่มมีการผสมผสานระหว่างแพทย์แผนจีน กับแนวคิดการฝังเข็ม เพื่อการรักษาและยาสมุนไพร ที่เคยถูกมองว่าล้าสมัยในจีนเอง กลับได้รับความสนใจจากชาวตะวันตก ประเทศไทยเริ่มมีสปาที่ผสมการนวดไทยกับแนวคิด holistic healing การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เริ่มมีcenter การทำสมาธิที่ใช้เทคนิคจากหลายประเพณี การวิปัสสนากรรมฐานที่เคยเป็นของพระสงฆ์กลายเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติมาเรียนรู้ อินโดนีเซียเริ่มมีการท่องเที่ยวเชิงจิตวิญญาณ ของ Bali Spiritual Bali กลายเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับ spiritual retreat เป็นการไปหาที่สงบ เป็นธรรมชาติเพื่อการเยียวยาจิตวิญญาณของตนเอง
แม้แต่ในตะวันออกกลางซูฟี mysticism เป็นนิกายหนึ่งในศาสนาอิสลามที่เน้นในเรื่องจิตวิญญาณ ก็เริ่มได้รับความสนใจจากคนที่ไม่ใช่มุสลิม สิ่งที่เริ่มขึ้นในอเมริกาและยุโรปกลายเป็นกระแสโลก New Age ไม่ได้แค่เปลี่ยนตะวันตก มันเปลี่ยนวิธีที่โลกมองการศึกษาทางจิตวิญญาณ การเรียนรู้จากความโกลาหล เมื่อมองย้อนกลับไปผลกระทบทันทีของกระแส New Age สอนให้เราเห็นอะไรหลายอย่าง ประการแรก มันแสดงให้เห็นว่าแนวคิดสามารถเปลี่ยนโลกได้จริง แม้จะไม่มีองค์กรกลางคอยควบคุม แม้จะไม่มีแผนการตลาดที่ชัดเจน แม้จะไม่มีการสนับสนุนจากรัฐบาล มันเกิดขึ้นจากล่างขึ้นบน จากความต้องการของผู้คนธรรมดา จากการที่พวกเขารู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรสักอย่าง และ New Age มาเติมเต็มความขาดนั้น ประการที่ 2 มันแสดงให้เห็นว่า ความต้องการทางจิตวิญญาณของมนุษย์เป็นสิ่งที่แท้จริงและสำคัญ เมื่อระบบดั้งเดิมไม่สามารถตอบสนองได้ ผู้คนจะหาทางออกใหม่ พวกเขาจะสร้างระบบใหม่ขึ้นมาเอง ประการที่ 3 มันแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มักจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เริ่มจากการที่ร้านหนังสือเพิ่มหมวดใหม่ เริ่มจากการที่บริษัทเพิ่มโปรแกรมการทำสมาธิ เริ่มจากการที่คนธรรมดาเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องสุขภาพ เริ่มจากการที่คนเปลี่ยนวิธีใช้ภาษา และข้อที่ 4 มันแสดงให้เห็นว่าในโลกที่เชื่อมต่อกัน แนวคิดสามารถแพร่กระจายข้ามวัฒนธรรมได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาสามารถส่งผลกระทบไปถึงเอเชีย สิ่งที่เกิดขึ้นในอินเดียสามารถเปลี่ยนแปลงยุโรปได้ และที่สำคัญที่สุดมันแสดงให้เห็นว่า เมื่อเวลาและประวัติศาสตร์พร้อม แนวคิดใหม่สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว และกว้างไกลเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ แม้จะมีการต่อต้านและวิจารณ์ หากมันตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของผู้คน มันจะหาทางอยู่รอด หาทางเติบโต และหาทางเปลี่ยนโลก ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าผลกระทบระยะสั้นของ New Age ส่งผลต่อโลกของศิลปะ วรรณกรรม ภาพยนตร์ และสื่อมวลชนอย่างไร และทำไมมันถึงเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างสรรค์ และบริโภคความบันเทิงไปตลอดกาล จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้คิดถึงคำถามนี้ ในชีวิตประจำวันของคุณวันนี้ มีกี่อย่างที่จริง ๆ แล้วได้รับอิทธิพลจากกระแส New Age โดยที่คุณไม่รู้ตัว การที่คุณซื้อผักออร์แกนิก การที่คุณไปสปา การที่คุณใช้คำว่าพลังงาน การที่คุณสนใจการทำสมาธิ หรือแม้แต่การที่คุณบอกว่า คุณเป็นคนที่ spiritual แต่ไม่ได้นับถือศาสนาไหนเลย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง และมันมีความหมายกับเราในฐานะมนุษย์อย่างไร และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามตอนใหม่ๆของซีรีส์ย้อนรอย New Age จากคำลึกลับสู่กระแสโลก ทางช่อง Awaken Circle Podcast นะคะ สวัสดีค่ะ